สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาถอด ไฟ ท้ายของ Chevrolet นะครับ รุ่นตาสองชั้นนะครับ ในการถอดไฟท้ายนะครับก็จะมีน็อตล็อกอยู่2ตัวนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในการ แกะ ไฟ ท้ายของ Chevrolet นะครับ ในการดึง ไฟนะครับ ให้ดึงออกข้างๆทางตัวรถนะครับ อย่าดึงออกมาทางนี้นะครับ เพราะเขี้ยวมันจะล็อกอยู่ด้านนี้นะครับ ในการดึงก็ดึงออกมาทั้งข้างๆนะครับ อันนี้มือเดียวจะยากหน่อยนะครับ นี่ดึงออกมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูจุดล็อกของมันนะนี่คือหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับอันนี้ จะมีเขี้ยวของมันนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีไฟอยู่3ดวงนะครับ อันนี้คือไฟเบรกนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยว อันนี้คือไฟหรี่นะครับ ครับต่อไปจะเป็นการประกอบ กลับเข้า ที่เดิมนะครับ ให้เขี้ยวทั้งสองเข้าในตำแหน่งของมันนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าล็อก ครับ ต่อจากนั้นเราก็ล็อกน็อตทั้งสองตัวนะครับ ล็อกตัวบนเสร็จก็ ตัวด้านล่างนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการถอดไฟท้ายของ Chevrolet ทั้งถอดเข้าถอดออกนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ